สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ มาแล้วนะฮะวันนี้อยู่กับร้านพี่อ้อยนะครับ กับบรรยากาศแดดเปรี้ยงปร้างโคกฮากเลยนะครับ ตอนนี้ <laughs> แดดจ้ามากนะครับทุกคน ดู นี่ ครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับ ว่าวันนี้เราจะได้เมนูอะไรบ้างนะครับ จาก ออเดอร์ลูกค้านะครับ พี่อ้อยสวัสดีครับพี่อ้อย สวัสดีครับ ตะกี้ไปแอบยืนมองร้านก๋วยเตี๋ยว แน่นร้านเลยนะพี่อ้อย นะ อันนี้มีเมนูอะไรบ้างครับพี่อ้อยครับ
ฮอกไกโดปั่นจ้ะ
อืมฮอกไกโดปั่น ทักทายทุกคนนะครับ สวัสดีนะครับ อันนี้พี่อ้อยกำลังเร่งรีบอยู่เลยนะครับด้วยออเดอร์ คิว ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ ในเวลาตอนนี้ แถวนี้ร้านกับข้าวเยอะนะครับทุกคนในซอยละแวกนี้นะฮะ
ใช่
ร้านก๋วยเตี๋ยวก็เยอะเลยนะครับ มีแต่ร้านอร่อยอร่อยเด็ดเด็ดทั้งนั้นนะครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนาะ
ใช่ รวมถึงร้านพี่อ้อยด้วยนะครับ ทุกคนนะครับเผื่อแบบ
แวะมาได้นะคะ
เผื่อใครอิ่มจากก๋วยเตี๋ยวหรือทานข้าวอะไรเสร็จแล้วนะครับ อยากได้ของหวานสักแก้วนะครับ เรียนเชิญนะครับมาเลยนะครับ
นี่ลูกค้าก็น่าจะมาจากร้านก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวว่างๆว่าจะไป พาไปร้านก๋วยเตี๋ยวให้ดูอยู่ว่าเป็นบรรยากาศยังไงนะหลายร้านมากเลย มีแต่ร้านเต็มๆด้วยนะ <laughs> พี่อ้อย
กินร้อนแล้วก็ต้องพึ่งเย็นนะคะ
<laughs> ก็มีลูกค้ามาอยู่ใช่ไหมพี่อ้อย
ใช่จ้า
อืม หลังจากทานข้าวเสร็จนะครับ บรรยากาศวันนี้ค่อนข้าง หนักไปทางร้อนนะครับ ทุกคนครับ แต่ก็ไม่ถือว่าร้อนมากครับ ยังยังอยู่ได้นะครับ ยังสบายๆอยู่เพราะว่า มีลม เบาๆพัดให้เย็นสบายอยู่นะครับ โอ้ยหอมกลิ่นบราวน์ชูการ์จริงๆครับ
สุดแล้วค่ะ
ลมมาด้านนี้ด้วยอ่ะ เนี่ยหอมมากๆเลยนะครับ โอ้ย ต้องพูดย้ำอีกทีนะครับ ว่าหอมจริงๆนะครับ <laughs> ดู ใส่บุกมุกฉ่ำๆด้วยนะครับ เออพี่อ้อยมีคอมเมนต์นะครับ มีอยู่หนึ่งคอมเมนต์น่าสนใจมากเลยเขาบอกว่าพี่อ้อยปั่นยังไงทีละสองแก้วอย่างนี้แล้วก็ไม่ให้เขาเหม็นไหม้เครื่องปั่นนะพี่อ้อย
ปั่นครั้งแรกใช้ใช้ความแรงต่ำก่อนนะคะ
ครับ
พี่อ้อยใช้ที่เกียร์หนึ่งก่อน
ครับ
แล้วก็ค่อย พอเห็นว่ามันเริ่มละเอียดขึ้นมาหน่อย แล้วก็ค่อยปั่นแบบใช้ความแรงสูง
อืม คือค่อยๆปรับระดับเกียร์ขึ้นเนาะนะครับ เวลาปั่นนะ พี่อ้อยเขาบอกว่าจะเน้นเกียร์ต่ำก่อนนะครับ ช่วงแรกๆแล้วเราก็ดูเนื้อน้ำแข็งด้วยนะครับ พอได้แล้วก็เราก็ขึ้นเกียร์สูงนะครับ อธิบายไปนี่เหมือนขับรถเลยนะนี่พี่อ้อย <laughs> มีเกียร์ต่ำด้วยเกียร์สูงด้วย
อย่างนี้นะคะ พี่อ้อยจะใช้เกียร์แรกก่อน พอเริ่มละเอียดก็ค่อยเพิ่มความ ความแรง เป็นสามเป็นสี่ก็ว่าไปนะคะพี่อ้อยจะอยู่ประมาณนี้แหละสามสามสี่สี่
อืม ครับ พี่อ้อยทั้งแนะแนวทางนะครับ แล้วก็ขายจริงไปด้วยเลยนะครับตอนนี้ โอ้โห ดูแก้วด้านไกลๆที่พี่อ้อยทำเสร็จแล้วนะครับ สีสวยมากเลย น่าโดนจริงๆนะครับ
หอมค่ะ บอกเลยว่าหอมมาก
ว่าแล้วไม่ได้กินเมนูนี้นานแล้วนะพี่อ้อยผม จะได้สั่งพี่อ้อยทานนะครับ
สั่งจ้า สั่งแล้วจ่ายด้วยนะ
จ่ายแน่นอน เดี๋ยวรอพี่อ้อยคิวว่างๆก่อนให้ลูกค้าพี่อ้อยก่อนนะ
อันนี้เมนูฮิตเลยค่ะ
โอ้
อร่อยเวอร์ว่ะ
สวยมากเลย มีความแบบลายแก้วเขามีความน่าเอ็นดูอยู่นะพี่อ้อย
ใช่ค่ะ
แต่ก่อนนี้ผมชอบทักแก้วที่พี่อ้อยทำบาชูก้าว่าเหมือนลายเสือโคร่งนะครับ แกไปปรับมาใหม่แล้ว แกทำกวกๆนะครับ เอาช้อนลงไปกวกๆในแก้ว
ไอเราก็ทำซะสวยเนาะ
<laughs> โอ้โห ดูสีแก้วนี้ <laughs> ลายเขา
อันนี้ลายเริ่มหลุดละ
อืม สวยมาก ในเซตนี้ก็มีบุกมุกนะครับทุกคนครับ เป็นเซตไปเลย แก้วนี้เท่าไหร่พี่อ้อย
สี่สิบบาทจ้า
แก้วละสี่สิบบาท ราคาก็จับต้องได้นะครับ อร่อยคุ้มราคาแน่นอนฮะ
เย็นสามสิบห้าปั่นสี่สิบที่พี่อ้อยขายนะคะ
อ่า
แต่ถ้าเป็นนมฮอกไกโดเฉยๆก็สามสิบเย็นสามสิบปั่นสามห้า
ครับ อ๋อ เมนูนี้ก็ยังได้ขายอยู่ทุกๆวันเลยนะครับทุกคนครับ ฮอกไกโด Brown Sugar นะครับ เดี๋ยวพี่อ้อยจะ ไปเสิร์ฟนะครับ บนรถเลยลูกค้ามาจอดรอแล้วนะครับ ต่อกันเลยกับเมนูกาแฟสดนะครับ กาแฟสดหอมๆมาแล้ว อ๋อมีคิวออเดอร์พี่ฟู้ดแพนด้าด้วยนะครับ
เดี๋ยวผมหาดิสก่อนไป คุณโดนพายุไปตู้มหนึ่งเลยพี่ เขาดีแรกของเขาได้ ทางงานเนี่ยเข้ากี่โมง ออเดอร์เยอะหนู สิบเอ็ดจุด
นี่เป็นกาแฟสดอะไรพี่อ้อย
อเมริกาโน่น้ำผึ้งจ้า
อเมริกาโน่น้ำผึ้ง
เออไม่ออกแต่ก็ร้อน
สำเนียงแปะเวอร์
<laughs>
และมหาชนสไปที่
อืม เมนูนี้โดดเด่นมากกลิ่นน้ำผึ้งลอยแซงกลิ่นกาแฟเลยนะครับ
ที่มีคน
ใช่ มาแล้ว เสร็จแล้วสำหรับเมนูอเมริกาโน่น้ำผึ้ง
เกลียดสำเนียงจังเลย
<laughs> จริงๆพี่อ้อยเพิ่งเปิด
สี่สิบบาทค่ะ
แอป Food Panda ช่วง เที่ยงเป็นต้นมานะครับทุกคนครับ
ครับ
เมื่อเช้าพี่อ้อยติดคิวเยอะก็เลยไม่ได้เปิดไว้นะครับ
ได้ยินไหมเนี่ย
อันนี้เปิดรับออเดอร์จากพี่ฟู้ดแล้วนะครับ
ได้ยินปะนี่
ขอบคุณค่ะ
รู้แล้ว
Hello. Hello.
เจอกันที่ร้าน
<laughs> นี่นะครับร้านพี่อ้อยก็จะเป็นเคาน์เตอร์นะครับสองชั้นแบบนี้เลย ต่อเลยกับเมนูจากพี่ฟู้ดแพนด้าครับเป็น ชาไต้หวัน brown sugar เพิ่มอะไรไหม เพิ่มหวานนะพี่อ้อยแก้วนี้
อ๋อเพิ่มหวานปั่นด้วย
วงเล็บเพิ่มหวานด้วย ปั่นด้วยนะครับ บุกมุกด้วยนะครับ นี่นะถ้าเป็นเมนูจากแอป Food Panda ลูกค้าจะชอบสั่งจัดเต็มกันเลย ไหนๆก็ได้สั่งแล้วใช่ไหมพี่อ้อย
ใช่ค่ะ
จัดเต็มจัดหนักเต็มแก้วไปเลยครับ สำหรับ ท็อปปิ้งต่างๆ ถ้าเกิดเราเพิ่มหวานในพี่อ้อยจะใส่อะไรเพิ่มพี่อ้อย นมข้นนะครับ
ใช่ค่ะ นมข้นจุดๆเลย แต่ว่าความหวานของเราก็ต้องเผื่อ brown sugar ด้วยนะคะ เพราะ brown sugar ก็หวานอยู่แล้วนะ
ครับ นี่ brown sugar หอมๆเลย เราเจอเมนูที่มีส่วนผสมของ brown sugar ตั้งแต่ เริ่มคลิปแล้วนะครับจนถึงตอนนี้ละ
ใช่
การันตีความอร่อยได้เลยนะเนี่ย ลูกค้าชอบสั่งทานกันนะครับ โอ้ยแก้วสวยงาม
เมื่อเช้าได้ไต้ได้ฮอกไกโดใช่ไหมรอบนี้ต้องได้ไต้หวันไปด้วยเลย
ครับ ดูสีชาไต้หวันนะครับ สีน้ำตาลพาสเทลอ่อนๆนะครับ ชวนน่ากินมากๆ โอ้ยน่ากินจริงๆ เปลี่ยนเป็นซื้อแก้วนี้แทนได้ไหมเนี่ยพี่อ้อย <laughs> ที่แรกว่าจะกินบาวชูไอ้ฮอกไกโด
เนี่ยพอพี่กอบอ่านกินของลูกค้าอย่างนี้ลูกค้าเลยไม่เหลือความหวานลูกค้า
อ่า
มากจริงเลยคนเล็กจริง มีลูกห้ามมีคนเล็กนะ
นึกว่ามาสองคน
ค่ะ
เปิดประตูเข้าไปเต็มรถเลย
โอ้โห สนั่นเลยค่ะ
เต็มเบาะหลังเลย นี่เป็นเมนูกาแฟสดนะครับ นี่พี่อ้อยทำอะไรพี่อ้อย
คาปูเย็นค่ะ
คาปูชิโน่เย็น เดี๋ยวอยากให้ทุกคนดูใกล้ๆนะพี่อ้อย ดูเนื้อน้ำกาแฟ
ตอนนั้นเกิดเกิดใครเนาะนี่ ไม่รู้
วันนี้อะไร
กลิ่นหอมนะครับนี่
ก็วันนี้สิ แล้วมันอยู่ไหนอ่ะก็กินอยู่นี่แล้ว ลืม เค้กยัง ถามพี่ลุงก่อน งั้นจ่ายเองเค้กอ่ะ เดี๋ยวรอคนทำก่อนไม่ได้ ลืมฉันก็ฉันตั้งใจเลยด้วยว่าจะสั่งเค้กให้หลานเลยฉันไม่ลืม
กินไม่ยากก็ได้มั้งตั้งเขา
อืม
มีชาเขียว อันนี้น่าจะเป็นนมสดนะครับ ที่ว่าสตรีมไว้ ร้านพี่อ้อยก็จะเปิดเจ็ดโมงเช้านะครับ ปิดอีกทีก็ ห้าโมงถึงหกโมงเย็นนะครับทุกคน โดยประมาณนะครับร้านพี่อ้อยอยู่ที่อำเภอกระนวนนะครับ ร้านพี่อ้อยไม่มีสาขานะครับ ร้าน CoffeeChaCafe อยู่ที่นี่ที่เดียวเลย มาแล้วเมนูชาเขียว นี่เป็นแก้วสติกเกอร์ ปิดร้านในพี่อ้อยคงไปนั่งติดสติกเกอร์ใช่ไหมพี่อ้อย จำนวนเยอะแก้วด้วยนะครับ เพราะว่าพี่อ้อยสั่ง แก้วแบบสกรีนมาไม่ทันนะครับ ช่วงนี้ก็เลยใช้แบบสติกเกอร์ไปก่อนนะครับ
ค่ะ
แต่เป็นแก้วขนาด
ค่ะ
ยี่สิบสอง ออนซ์นะครับ
เข้าใจแต่ว่าถ้าเรียนที่ไหนก็ได้
แก้วแบบสกรีนก็ยังมีนะครับ แก้วแบบสกรีนที่ว่าจะเหลือเป็น ยี่สิบ ออนซ์ใช่ไหมพี่อ้อย
ใช่ค่ะ
ยี่สิบ ออนซ์
เหลือเป็นแก้วเล็ก เขียวนมสดเย็น ชาเขียวเย็นยี่สิบห้าบาท คาปูชิโน่สามสิบบาท เป็นร้อยสี่สิบบาทนะ
ตะกี้แดดร้อนๆตอนนี้ไม่มีแดดแล้วพี่อ้อย
ใช่ค่ะ
กล้องผมมันก็ปรับสีไม่ทันนะพี่อ้อย
ใช่
<laughs> อาจจะเป็นวิบวับวิบวับหน่อยนะครับ ดูการทำนมสดของพี่อ้อยว่าน่าทานจริงๆนะทุกคน ตะกี้ก็ดูเพลินเลย ฮะ เสร็จแล้วนะครับ <laughs> อืม เหมือนจะง่ายนะพี่อ้อย แต่รสชาตินี่ต้องได้มากเลยนะครับสำหรับเมนูนมสด
มันเป็นนมสดนะคะ นมสดคือมันก็ต้อง
อืม เห็นลูกค้าชอบสั่งพี่อ้อยประจำเลยนะสำหรับเมนูนมสดนะครับ นมขาว
ใช่
พี่อ้อยให้สูตรไปแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะขึ้น อ่าการ์ดไว้เผื่อทุกคนจะกดเข้าไปดูนะครับสำหรับสูตรนมสดนะฮะ ที่ด้านบน ขวามือนะครับ
ร้านพี่อ้อยใช้นมพัชเจอไลเลยนะคะทำเป็นนมสด
เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปแช่เย็นรอลูกค้ามารับนะครับแก้วนี้
ใส่แค่ จะเป็นใส่แค่นมข้นนะคะแค่นั้นเลย
อ๋อ โอเค ว่าไปแล้วเมนูนมสดนะครับทุกคน เป็นเมนูที่แบบผมแนะนำเลยนะพี่อ้อย อีกแล้วพี่อ้อยบอก <laughs> ถ้าเป็นเมนูนมสด ตากล้องชอบแนะนำจริงๆนะครับทุกคนอร่อยมากๆเลยนะครับ จะแตกต่างจากนมสด ที่เรากินทั่วไปจริงๆนะ จะมีกลิ่นหอมฟุ้งขึ้นมาเลยนะครับ อันนี้จากใจผมเลยนะครับ ดื่มแล้วร้องว้าวเลยคำแรก <laughs> เห็นเป็นสีขาวๆธรรมดานี่อร่อยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามา ต่อกันเลยกับเมนูจาก ของใครของพี่พุทธแพนด้าเนาะถึงคิวแล้วนะครับ ของพี่พุทธแพนด้า วันนี้ว่าไปแล้วอากาศก็ดีนะครับ
มาก
ใช่ ลมเย็นสบายดีนะครับ เพราะว่า เพราะว่าสองสามวันที่แล้วฝนตกเนาะฝนตกช่วง ช่วงกลางคืนนะครับทุกคนตกหนักด้วย พี่อ้อยเก็บร้านทันไหมล่ะ
ทันทัน
เห็นวันหนึ่งตกประมาณห้าโมงเย็นนะพี่อ้อยลมมาอย่างแรงเลย ที่กระนวลนะ ไม่ใช่ตกธรรมดาด้วยนะครับ เป็นพายุเลย <laughs> ลมกระโชกแบบแรงมากเลยนะครับ อืม <laughs> พี่อ้อยมีไหมล่ะ นำมาแลกเลยนะ โทรศัพท์พังโทรศัพท์แตก <laughs> แก้วเป๊กใหญ่พี่อ้อยมาแล้ว โอ้โหพี่อ้อยอย่างเหมือนเลยพี่อ้อย
กึ๊บเลย
<laughs> ดูสิ เหมือนไหมทุกคน อือหือ
กึ๊บอร่อยเลย
ที่แบบสิบบาทนะครับนี่ กึ๊บเลยนะครับ
ไม่ขอ จะโดนแบนไหมล่ะนะ
เอ่อ YouTube จะตรวจจับไหมล่ะนี่ว่า อันนี้คือน้ำร้อนนะครับ YouTube <laughs> ไม่ใช่น้ำ อ่า รวงข้าวนะครับ โอ้โหพี่อ้อย ลมมา ต้องหลบหน่อยนะ นี่ละอองชาเขียว เห็นไหม ไม่ใช่รวงข้าวนะครับทุกคน อันนี้เป็นน้ำร้อน
ตอนนี้เสื้อผ้าตากล้องมีแต่
เออจริงด้วยพี่อ้อย <laughs> แต่ผงชาเขียว <laughs> แล้วกล้องผมล่ะ กล้องก็มีละอองชาเขียวติดนะครับ <laughs> เคยเอาไปวางไว้ อ่า ในบ้านพี่อ้อย แล้วมดไต่ขากล้องก็มีนะครับ <laughs> ถ่ายร้านพี่อ้อยลุย น้ำกระเด็นใส่ ทุกคนสามารถเม้นพูดคุยกันได้นะครับ ทุกคนครับ ใต้คลิปนะครับ บรรยากาศร้านเราสบายๆอยู่แล้วนะครับ จะคุยสอบถามเรื่อง อ่า วิธีการทำน้ำหรือจะเป็นเรื่องอื่นก็ได้นะครับ ทุกคนครับ สารทุกข์สุขดิบเราคุยกันได้นะครับ หรือแบบถ้าถามทาง YouTube ไม่จุใจก็ไปที่เพจ Coffee Cha Cafe เลยนะครับ พี่อ้อยจะออนที่นั่น ไม่ได้ออนตลอดนะครับทุกคน <laughs> น่าจะหลังปิดร้าน เพราะว่าพี่อ้อยไม่มีแอดมินนะครับ ดีอย่างนะครับ พี่อ้อยไม่ใช้แอดมิน เพราะว่าจะได้โต้ตอบกับพี่อ้อยโดยตรงเลยเนาะ
ค่ะ
ช่วงนี้ทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นพี่อ้อยใส่ผงปั่นนะครับ เพราะว่าอากาศไม่ร้อนมากเนาะพี่อ้อยนะครับ
อากาศได้
อืม อากาศได้ เพราะว่าผงปั่นถ้าอากาศร้อนนี่เขาจะช่วยเรื่อง ไม่ให้น้ำแล้วก็น้ำแข็งแยกชั้นกันนะครับ ใช่ไหมพี่อ้อย
ใช่จ้า
อืม ต้องถามพี่อ้อยด้วย เดี๋ยวผมให้ข้อมูลผิดๆนะ <laughs> บางทีก็ลืม โอ้ นมสดโอริโอ
สดโอริโอ
ผมก็ลุ้นๆอยู่ว่าพี่ออยจะทำเป็นนมสดปั่นปกติหรือเปล่านะครับ
หรือว่าโกโก้ใช่ไหม
ใช่ หรือว่าโกโก้อะไรประมาณนี้นะ <laughs> ชอบลุ้น
พี่อ้อยชอบแกะ
ออเดอร์จากพี่ฟู้ดแพนด้านี้บอกตรงๆว่าน่าทานทุกแก้วนะครับ จัดเต็มทุกๆแก้วไปเลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพนักงานออฟฟิศนะครับ หรือแบบพนักงานธนาคารในทำนองนี้นะฮะ ชอบสั่งผ่านแอปพี่ฟู้ดกัน ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกๆออเดอร์เลยนะครับ ทุกๆแก้วเลยนะครับ ขอให้ทานอย่างมีความสุขกันนะครับทุกคน เพราะว่าแม่ค้านี่ก็ตั้งใจทำสุดฝีมือแต่ละแก้วเลยนะ ลืมใส่ <laughs> ลืมใส่บุกมุกด้วย โอ้เราไม่ตัดออกนะครับ <laughs> เราจะได้เห็นขั้นตอนด้วยลืม
นึกว่าจะไม่ทักซะแล้ว
นี่แก้วสกรีนพี่ว่ายังเหลืออยู่นะครับ เป็นแก้วยี่สิบออนซ์ รายละเอียดในแก้วนี้ก็นี่เลย ชื่อร้าน Coffee Cha Cafe เบอร์โทร แล้วก็ชื่อแฟนเพจนะครับ ให้กดติดตามกันนะ
นะจ๊ะ
พี่ว่าจะปิดฝาได้ไหมนี่
ได้ค่ะเราก็ทำมันลง
ฟูนซะสูงเลยตะกี้ กดกดลงหน่อยนะครับ จะมองว่าเลอะก็ใช่นะพี่อ้อย จะมองว่าศิลปะก็ใช่นะครับ
สวยสิครับก็
<laughs> สวยสวยสวย
ต้องสวย
แอบแซว คุยกันสนุกสนานนะครับทุกคน แก้วนี้พี่อ้อยทำเป็นเมนูอะไรครับ
เขียวมัทฉะ
อืม ชาเขียวมัทฉะ
มีอะไรใส่ไปนิดนึง
โอ้โห
ถ้าไม่ยากทันเลย
น่าทานอีกแล้ว ชาเขียวมัทฉะนะครับ พี่อ้อยหันหน้าแก้วมาให้ดูหน่อย นี่ดู น่าทานไหมล่ะ ชาเขียวมัทฉะนะครับ
มัทฉะลาเต้ อันเดียวกัน
โอ้น่าทาน น่าทานแก้วนี้นะครับ เดี๋ยวเสิร์ฟก่อน อ่ะ เดี๋ยวเราลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับทุกคนครับที่ติดตามร้านพี่อ้อย CoffeeChaCafe นะครับ ขอบคุณที่รับชมช่อง It's GOLF นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวพี่อ้อยเคลียร์โต๊ะทำออเดอร์ต่อไปนะครับ ไปแล้ว สวัสดีครับ